Until the bitter end. ฝากข้าพรโลกนี้ที่โหดร้ายอยู่ฝันลงไปยังกายและใจที่เจ็บมานาน
โหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าอลิสนั่นเองครับ จาก Sword Art Online Alicization นั่นเองครับนะ มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการได้ตัวละครทางฝั่งอลิสกันก่อนเลยนะครับนะ ต้องไปตรงที่ Special Summon นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะ ให้มาสุ่มตรงนี้เลยนะครับ ตรง banner ที่เป็นโซโลกับเบจิต้านะครับ น่าจะมีตัวละครนี้เลยอลิสแต่ว่าผมยังไม่ได้ EVO นะ ตอนนี้ก็คือเป็นที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นทางฝั่งของ 5 ดาวอยู่นะครับ ชิ้นส่วนในการ EVO เนี่ยผมยังไม่มีเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันหาจากไหนนะครับนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวตัวละครอลิสกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย ตัวละครอลิสเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่ามี leader เนี่ย leader ของเขาเนี่ยเป็นแบบเพิ่ม damage Attack Boost บวก 15% damage นะครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็การโจมตีความเสียหายอยู่ที่ 1,000 ระยะ 45 อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ค่าวางประมาณ 750 ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 7 ไม่ตีแอร์นะครับ เป็นธาตุสายฟ้าด้วย ไปเข้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกระเป๋าผมเต็มแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวตัวละครอลิสกันเลยดีกว่า ไปตรงทางฝั่งของโหมดฝึกฝนกันเลยนะครับนะ ตัวละครตัวนี้นั่นเอง ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จะมีคำว่า leader อยู่ตรงนี้เนี่ย ตัวละครอะไรที่มีคำว่า leader เนี่ย แนะนำให้เราใส่ไปตรงช่องแรกเลยนะครับ จะ buff นั่นเองนะ ประมาณนั้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวางตัวละครอลิสกันเลยดีกว่าครับ เริ่มวางไปเลย วางตอนแรกนะครับ เป็นการโจมตีเป็น Full AOE นะครับนะ การโจมตีแบบ Full AOE นั่นเอง เดี๋ยวผมลองเสก monster มาสักหน่อยดีกว่า นี่เสกไป เอาสัก 17,000 ไปแล้วกัน นี่ตีธาตุสายฟ้านะครับ โอ้ สุดยอด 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 ดูซิว่าการโจมตีของเขาจะเป็นยังไงนะอู้เป็น Full AOE แต่ว่าการโจมตีเป็นแบบทางตรงนั่นเหรอ ถือว่าแปลกใหม่อยู่นะครับ แปลกใหม่ด้านการโจมตีอยู่นะ แล้วรู้สึกว่าตีจะไม่ติดสถานะด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราลองอัปเกรดของตัวละครอลิสไปเลยดีกว่า อัปเกรด 1,000 เพิ่ม damage 950 นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่ตีแอร์นะ อัปเกรดต่อไป 1,500 เพิ่ม damage เป็น 1,250 อัปเกรดไป อัปเกรดต่อไป 2,500 เพิ่ม damage ไป 4,000 ไม่เพิ่มระยะนะครับ โอเคมา การโจมตีครั้งต่อไปต่อเลย โอเคนะครับ จัดการไปได้แล้ว เดี๋ยวเราทำการเสกเพิ่มไปสักหน่อย ขั้นต่อไปนะครับนะ เป็นแบบอัปเกรดประมาณ 2,500 ระยะเพิ่ม 20 แล้วก็บวก damage ไป 5,000 นะครับ เพิ่มค่าโจมตีเป็น Light Sword นะครับ Light Sword อัปเกรดไปเลย นี่ไหนดูซิ skill เป็นยังไง เฮ้ย เป็นแบบชาร์จพลัง เฮ้ย นี่มันเซเบอร์ไหมเนี่ย เซเบอร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะ โอเค นี่ skill นะครับ skill เท่มากเลย เดี๋ยวผมขอเพิ่มเลือดมอนก่อน เลือดยังไม่พอเท่าไหร่ เพิ่มไปนะครับ สักแสนเลยแล้วกัน เพิ่มไปสักแสนเลย ขอดูการโจมตีอีกสักที นี่ชาร์จแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยไปเลยนะ อัปเกรดครั้งต่อไป ราคา 2,500 เพิ่ม damage ไป 8,000 นะครับ ถือว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะ เอ้ยระยะแบบเต็มแล้วนะครับ อัปเกรดเต็มแล้วไม่ใช่ระยะสุดท้ายใจเย็น ทำไมใช้ศัพท์แปลกๆกันเลยเนี่ย มา 23,000 นะครับ damage แล้วก็ระยะ 65 ไม่ตีแอร์ ตีพื้นนะ เป็นตัวโจมตีพื้น การโจมตีอยู่ที่ 7 วินะครับ ตีเป็นอะไรเนี่ย Full AOE หรือเปล่า ตีเป็น Full AOE หรือเปล่า ลำดับแรกเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ Full AOE นะครับ ขอโทษทีนะ เป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับ ผมนึกว่า Full AOE มาตลอดเลยเหรอเนี่ย ใช่ ลำดับแรกจริงด้วย ไม่ใช่ Full AOE ดูผิด ดูผิด ขอโทษทีนะ เดี๋ยวทำการ buff damage ก่อน นี่เดี๋ยวเราทำการ buff ไปนะครับ buff ไปเลย damage อยู่ที่ 69,600 นะครับนะสำหรับขั้นแรกแล้วก็ยังไม่ EVO เป็นร่างไอ้นี่นะครับ ร่าง 6 ดาวนะ พูดถือว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ การโจมตีอะไรแบบนี้นะครับ คิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้นะครับนะ คิดว่า meta หรือเปล่านะสำหรับผมว่ายังไม่ค่อย meta นะ เพราะว่าการโจมตียังไม่ใช่Full AOE นะครับ เป็นแบบการโจมตีแบบลำดับแรกนะครับนะ หน้าตาตัวละครก็ประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนในอนิเมะเลยฮะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ บายครับผม
ฝากข้ามพ้นโลกนี้ที่โหดร้ายหยุดมันลงไปยังกายและใจที่เจ็บมานานขัดรับกันไกลกับเคลื่อนพอสาว stop and rewind stop and rewind ทุกสายของความหวังจากวันเวลาที่พังทลายและแหลกสลายเก็บไว้ไม่ให้มันหายไป Fall and